สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพอกับแอดมินในวันอังคารที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเนาะจ้าแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเด็กปังๆแนวทางคนดังที่เพิ่นให้เขาเอามาแบ่งปันพี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้าแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้าสำหรับชุดนี้เนาะจ้าก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์ต่อด้วยแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณตกท้ายด้วยแนวทางของแอดเอื้อยหล่าเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิไปรับชมรับฟังเนาะจ้าแอดมินก็ขอกำลังแห้งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห้งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเราก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์กันก่อนเลยจ้ะซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ฟันหายไปที่หลักหาเด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งเงินล้านเนาะจ้ะหลักหาซื้ออีหยังก็ได้ให้มีหา จุดรัฐบาลไทยที่เพิ่นให้มาก็คือห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปดและห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อชุดสองตัวเนาะจ้ะห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปดและห้าเก้าต่อด้วยชุดสามโตพี่น้องให้มาสามหางเนาะจ้ะซึ่งก็ได้แก่ แปดห้าสอง แปดห้าสามและ แปดห้าเจ็ดจ้ะแปดห้าสอง แปดห้าสามและแปดห้าเจ็ดรัฐบาลไทยอาจารย์กรกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ ต่อด้วยแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณนะจ๊ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาก็ให้เขาเด็กท้ายสองตัวล่างเนาะจ้ะนั่นก็คือเจ็ดแปดแปดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เอากลับมาเบิ่งต่อกันที่ สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันต่อเลยจ้ะซึ่งแอดหนุ่มสุพรรณก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นไปที่หกกับเจ็ดพี่น้องเด้อเด่นหกกับเจ็ดชุดสองตัวที่ให้มาก็คือหกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์และเจ็ดหนึ่งจ้ะสามตัวเม็ดเดียวฟันให้ไปที่ เก้าเจ็ดศูนย์นะพี่น้องเด้อสามตัวเม็ดเดียวเก้าเจ็ดศูนย์รัฐบาลไทยแอดหนุ่มสุพรรณนะพี่น้องเด้อแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันนะจ๊ะให้เขาแล้วงวดที่ผ่านมาเจ็ดแปดแปดเจ็ดก็ตามต่อกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของ แอดเอื้อยหล่าเนาะจ้ะ ซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาของเพิ่นเนาะจ้ะ หนึ่งพฤศจิกายนเพิ่นก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวล่างเช่นเดียวกันเนาะจ้ะนั่นก็คือเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะจ้ะเอากลับมาเบิ่งต่อกันที่ สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันต่อเลยจ้ะซึ่งแอดเอลาก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะ ซึ่งงวดนี้ เพิ่นก็ให้เด่นบนพี่น้อง บนวิ่งหาเด้อพี่น้องเด้อล่างวิ่งเก้าจ้ะบนวิ่งหาล่างวิ่งเก้าสองตัวบนก็คือสองหาเด้อพี่น้องเด้อเม็ดเดียวให้สองหาหาสองจุดสามตัวก็คือห้าสองห้าหกสองห้าและเก้าสองห้าจ้ะเม็ดเดียวสองห้าพี่น้องต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างให้เด่นล่างไปที่หลักเก้าซึ่งก็ได้แก่เก้าหนึ่งเก้าแปดและเก้าสี่จ้ะให้มาสามหางพี่น้องเก้าหนึ่งเก้าแปดและเก้าสี่รัฐบาลไทยแอดเอื้อยหล่าเด้อพี่น้องเด้อก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเช่นเดียวกันเนาะจ้ะแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะจ้ะซึ่งงวดที่ผ่านมาบ่เข้าดูดเด้อพี่น้องก็ตามต่องวดนี้กันเนาะจ้ะสิบหกพฤศจิกายนเนาะจ้ะแล้วก็แนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณให้เขาสองตัวล่างเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะจ้ะพี่น้องแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้ะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียง แนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถือสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า